สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยูครับผมตอนนี้ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วก็ยังอยู่กันในจังหวัดอ่างทองนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาพบกับอีกหนึ่งสถานที่ของคนรักนกนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ และก็อยู่กับพี่ยูนะครับ ซึ่งเป็นพี่อีกหนึ่งท่านที่รักในเสน่ห์ของนกหลากหลายชนิดนะครับ ซึ่งมีนกอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ที่มีก็ลิงเน็กแล้วก็หงส์หยกครับ
อ่า ครับผมหงส์หยกนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อังกฤษ
เป็นอังกฤษ
แล้วก็มีฟอลโล่บ้าง
อ่าก็คือมีทั้งอังกฤษแล้วก็สายพันธุ์ฮอลแลนด์อ่าสายสายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ที่อยู่ในกลุ่มของฟอลโล่
ฮอลแลนด์ใช่ ใช่
อ่าก็
ครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีเยอะกว่านี้
ม
ในในหลากหลายสายพันธุ์
ี ใช่มีมาคอ
ครับ
กระตั้ว
ครับ
ซัน
ครับ
เกมีแทบทุกอย่าง
อ่าก็คือ
<laughs> มีทุกอย่าง
ครับผมก็คือเข้ามาเหมือนเหมือนเป็นอาณาจักรของนกเลยก็ว่าได้
ครับ
อ่าแต่ด้วยกับเขาเรียกว่า สภาพที่ที่เกิดขึ้นที่เราไม่ได้คาดคิดก็คือมันมันมันเกิดน้ำท่วมใช่ไหมพี่ลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
มีน้ำท่วมแล้วก็มีเรื่องกฎหมายของเกี่ยวกับไซเตสที่ที่นกสวยงามก็เลยทำให้ไม่ไม่สะดวกในการที่จะเลี้ยงนกบางอย่าง
อืมครับ ครับผม อ่า ครับ ครับผม
ที่มันติดกฎหมายอยู่
ครับ
แล้วก็เลยเหลือแค่นกที่มันไม่ติดกฎหมายอะไรก็คือตัวลิงเน็กกับหงส์หยก
อืม ครับผมครับผม
ซึ่งเป็นนกที่มันเลี้ยงง่ายสบาย
อ่าครับผมอ่าก็คือต้องบอกว่าตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นลานซึ่งสำหรับพี่เนี่ยมีโครงการอนาคตเอาไว้อ่าลองเล่าโครงการตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าว่า
ครับ คือที่คิดเนี่ยก็อยากจะให้คนที่เขาชอบนกเลี้ยงนก
ครับ
เด็กๆเยาวชนอะไรเนี่ยเขามีที่รวมตัว
อ่าครับ
สมมุติว่าเสาร์อาทิตย์เขาอยากจะมีกลุ่มนกบินนกร้องหรือมาโชว์นก
ครับ
หรือมาขาย
ครับ
นกอะไรก็แล้วแต่
อืมครับผม
ก็ก็ให้เขามามารวมกันตรงนี้
อืมครับ
เท่าที่คิดไว้นะครับ
อ่า
ก็จะปรับปรุงสถานที่ตรงนี้ให้มันเป็นสนามหญ้าสวยๆ
ครับผม อืมครับ
มีโต๊ะนั่งสบายๆเหมือนว่าให้ให้พอเขารู้กันว่าทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยอยากจะมาดูนกมาซื้อนกมาชมนก
ครับ
ในกลุ่มของคนที่รักนกนะครับหรือว่าคนทั่วไปที่เขาอยากจะมาดูนกก็ก็มาได้
อ่าครับ ครับ อืม
โดยโดยไม่ได้คิดไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร
อ่าครับผม
แต่เราก็ต้องมาบริหารจัดการเอาเองนะ
อ่าก็คือ
ที่ก็คือให้สถานที่
อืมก็คือมาก็ช่วยกันดูแลอ่า
ใช่ก็ก็มาช่วยกันดูแลคุณจะจัดดูทำอะไรก็ทำไป
อ่าครับ อืมครับผมอืมก็เหมือน
เพราะเราเป็นคนชอบนกอยู่แล้ว
อืมเหมือนกับว่าก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะทำให้เป็นที่รวมตัวของคนรักนก
ครับ
ใน จังหวัดอ่างทองและก็จังหวัดใกล้เคียง
ใช่
เอ่อหรือทุกๆคนที่สนใจบางคนอาจจะ เอ่อชอบนกแต่ยังยังไม่เคยเลี้ยงยังอยากที่จะเรียนรู้ก็สามารถมาที่นี่ได้โดยพี่ยูเนี่ยมีมีพื้นที่ให้
ครับ
เราก็แค่มาช่วยกันบริหารช่วยมาจัดการอาจจะมาออกออกร้านค้าก็ได้หรือมาพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงวิธีการเลี้ยงนกซึ่งในจังหวัดอ่างทองก็มีมีกลุ่มนกบินอิสระด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ฮะมีมีกลุ่มนกบินด้วย
อ่า ครับผม
แล้วก็จริงๆเด็กๆแถวนี้เลี้ยงกันเยอะ
อ่าครับ
เพาะพันธุ์นกหลายหลายอย่างเยอะฮะ
อืมครับผมซึ่งผมก็มองว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะก็คือ เอ่ออยากอยากให้มีพื้นที่และอยากให้คนเลี้ยงนกเนี่ยได้มารวมตัวกันอ่าแล้วก็มามาสร้างกิจกรรมดีๆ
ใช่
มาสร้างมิตรภาพสำหรับคนเลี้ยงนก
ครับ
ร่วมกัน ซึ่งตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยอันนี้ขออนุญาตเลย กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วอาจจะมามาขอจัดงานเกี่ยวกับการประกวดนกหงส์หยกที่สถานที่ที่นี่
ครับ ด้วยความยินดี
อ่า
<laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย
เพราะ เพราะหลากหลากหลายฟาร์มที่พวกเราไปประชาสัมพันธ์มาก็หลายๆท่านก็ก็จะถามว่า มีการประกวดนกที่ไหนบ้างทำไมถึงไม่ไม่มี ในบริเวณใกล้เคียงของจังหวัดอ่างทองบ้างเพราะบางคนอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางก็เลย วันนี้ได้คุยกับพี่ยูเนี่ยก็เลยก็เลยมีไอเดียเกิดขึ้นมาว่าถ้าตรงนี้ พี่ให้สถานที่ก็อาจจะขออนุญาต มาจัดงานประกวดให้กับคนรักนก ให้กับคนเลี้ยงนก สายพันธุ์ฮอลแลนด์หรือว่าสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นเป็นกิจกรรมให้คนเลี้ยงนกได้มีโอกาสมามาพูดคุยกัน
ได้
อ่า
ได้เลยครับ
ครับผม ก็คือถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ครับ
ซึ่งจริงๆในจังหวัดอ่างทองเนี่ยหลายๆคนก็ไม่รู้นะว่าพี่ยูเนี่ยเลี้ยงนกด้วยซ้ำไป
ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับวันนี้ที่เราได้มาสร้างอีกหนึ่งมิตรภาพนะครับให้เกิดขึ้นระหว่างคนเลี้ยงนกด้วยกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ยูได้พาชมหน่อย
ได้ครับ
ว่าว่านกที่เลี้ยงมีแบบไหนบ้างริงเน็ต มีสีอะไรบ้างเขาดูกันยังไงนะครับเดี๋ยวอนุญาตให้พี่ยูได้พาพวกเราไปชมนกกัน
ครับครับครับ ได้ครับ นี่ส่วนนี่ก็เป็น
ครับผม ครับ
ลิงเด็กลิงเด็กทั้งนั้น
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงเรือนเป็นในส่วนของการเพาะพันธุ์ใช่ไหมพี่ตรงนี้
ใช่ ใช่อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อเป็นพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ครับผม
ไปตลอดเลย
อ๋อก็จะอยู่ในโรงเรือนที่เขาเรียกว่าเราก็จะ ปิดมิดชิดหน่อยเพื่อป้องกันศัตรูครับ
คือป้องกันมันหลุด ใช่ป้องกันศัตรูงูหนูแมวหมาอะไรด้วยแล้วก็อีกอย่างถ้าบางครั้งเขาหลุด
อ่า อ๋อเขาก็จะอยู่ในนี้
หลุดมันก็ยังอยู่ใช่ยังอยู่ในโรงเพราะว่าไอ้ลิงเน็กเนี่ยมันปากมันคม
อ่าครับผม อ๋อเขาสามารถแทะ
ลังเลิงพังหมด
ซี่กรงอ๋อ
กรงเหล็กอะไรเนี่ย
ครับผม
หลุดโดยที่บางทีเราไม่รู้ไง
ครับ
แล้วบางทีรังอะมัน กัดจนอ้าเลย
อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีโรงเรือนคุมอย่างเงี้ย
ครับ
พอหลุดไปปุ๊บ ไปเลย
อ๋อก็แสดงว่าตรงนี้พี่ก็มีประสบการณ์ ในในการเลี้ยงมาแสดงว่ามีหาย
บ่หาย บ่อย เยอะ
อ๋อครับผม
<laughs> เยอะ
ซึ่งก่อนก่อนหน้าก่อนหน้านี้ตรงนี้ที่เราเดินดูเนี่ยก็คือตอนที่เป็นหน้าน้ำนี่คือน้ำท่วมหมดเลยใช่ไหม
น้ำท่วมหมดนะถึงถึงถึงกรงกรงล่างเนี่ยครึ่งกรง
ครึ่งกรงล่าง
ใช่
แล้วตอนนั้นก็คือนกก็มีอยู่เต็มทุกกรงเหมือนกันไหมพี่
เต็มหมดนะ
เต็มหมด
เต็มหมด
แล้วพี่ใช้วิธีการแก้แก้ไขยังไงบ้าง
อิฐบล็อก ใช้อิฐบล็อกเนี่ย มาลองสามชั้นแล้วก็เอาอาหารวางไว้
ครับ
ตรงนี้ก็เอาอิฐบล็อกมากองไว้
อ่า อ่าเหมือนกรงกรงกรงใหญ่แบบนี้ก็คือเอาอิฐบล็อก มารองให้พ้นน้ำ
ใช่วางคือลองลองอาหารไว้
แล้วก็วาง อ๋อครับผม
ส่วนนกเนี่ยเขาบินพ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
นกเขาบินพ้นอยู่แล้ว
ครับก็คือพี่ก็ไม่ได้ย้ายนกอะไรออก
ไม่ได้ย้ายนะครับ
ก็เลยก็ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ก็คือ
ก็ก็ปล่อยเขาอยู่
พายพายเรือเข้ามาให้อาหารว่ากันง่ายๆ
ลูกน้องเขาก็พายเข้ามาให้แต่เราก็อยู่อยู่อย่างนี้
อ่า ครับ อืมแล้วเกิดความเสียหายกับนกดินเน็ตบ้างไหมพี่
ลิงเน็กไม่ไม่เสียหายมากแต่ว่าหงส์หยกโอ้โหเยอะเลยฮะตายเป็นพัน
อืม ครับ ก็แสดงว่าเอ่อริงเน็ตเอ่อค่อนข้างที่จะอดทนต่อทุกสภาพ
ใช่
อ่า
ยุงน้ำร้อนหนาวไม่ไม่ไม่เดือดร้อน
ครับ ครับผมอืม
เดินอ้อมมาทางนี้กันนะ
ก็คือจัดเขาเรียกว่ากรงเอ่อกรงเพาะและเอ่อกรงผสมพันธุ์ก็จะทำในส่วนที่เป็นรูปตัวยูเดินวนดูได้ตลอด
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเป็น
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่ส่วนหนึ่ง
เป็นพ่อแม่เป็นโซนเพาะพันธุ์เหมือนกัน
ส่วนพ่อพันธุ์
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ผมเห็นในบางกรงทำไมถึงมีสามสามตัวหรือหรือสองคู่อ๋อ
สองคู่สามคู่ว่าบางตัวก็ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียเขาเกิดมารักกันได้ก็สามสามตัวเลย
อ๋อมันมันไม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเอ่อเป็นคู่
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
อ๋อก็ตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถมีตัวเมียสองตัวได้
ได้
ถ้าเขาไม่ตีกัน
ถ้าเขาไม่ตีกันใช่
อ๋อครับ
ต้องคอยดูก่อนว่าตอนแรกคือที่เราเรารวมได้เนี่ยเพราะว่าเราเลี้ยงจากกรงกรงรวมอย่างนั้น
ครับ
พอเลี้ยงจากกรงรวมอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าเขาชอบกันอยู่ด้วยกันได้
ครับ
เราก็ถึงแยกมา
ครับผม
แต่ถ้าอยู่ดีๆจับเขามารวมกันเลยมันจะตีกัน
อ๋อก็แสดงว่าเราดูพฤติกรรมเขาก่อน
ใช่
อ่านี่ก็เป็นโซนกรงเพาะเหมือนกัน
ใช่
อ่า ก็คือในในเรื่องของสีนี่เราเราจะต้อง เลือกคัดเลือกไหมหรือเราสามารถ
คือจริงๆอ่ะถ้าเขาเขาทำทำจริงๆอ่ะเขาต้องเลือก
จับเขาผสมพันธุ์ได้เลย อ๋อครับ
แต่คือเราไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์ไง
อ๋อเราเลี้ยง
ปล่อยปุ๊บ
ความสวยงาม
ใช่อย่างลูกนกเราอย่างที่ป้อนอยู่ที่บ้านเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
โตมาแล้วก็มาปล่อย แล้วเขาจะเลือกยังไงกัน
อืม
เดี๋ยวเราก็ค่อยประกบ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าจะต้องสีนั้นมาต้องต้องเอาตามสบายเขาเลย
อ่าอ่าครับ ก็ ก็คือเราปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยให้เขาเลือกกันเองจับคู่กันเอง
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเอ่อโดยหลักการจริงๆแล้วในริงเน็กเราสามารถแยกเพศเขาได้ไหมหรือว่าเราต้องต้องตรวจเลือด
ไม่ได้ อ่าแยกเพศได้ต่อเมื่ออายุเขาสองปีเขาก็จะมีแหวนที่คอตัวผู้
อ๋อ อ๋อครับ
จะมีขนแหวนที่คอ
อ่าครับผม
และตัวเมียก็จะไม่มีแหวน
อืม
ที่เขาเรียกว่า ringneck อ่ะ
อ่าอ๋อริงก็คือแหวนที่คอ
อ่า ring คือแหวนที่คอเนี่ย
อ๋อครับผม
แต่ถ้าจะเป็นนกเด็กๆรุ่นๆเงี้ยจะแยกไม่ออก
อ๋อ
ยกเว้นการตรวจเลือด
ครับ
ครับ
อืมก็คือเมื่ออายุเขาพร้อมผสมพันธุ์เขาก็จะมีแหวนขึ้นที่คอ
ใช่
อ๋อแต่ถ้า
ประมาณปีครึ่งปีแปดเดือนปีสิบเดือนสองปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่ม
อืม ครับ
บางตัวเร็วเขาก็เห็นเร็ว
อ๋อ ก็แสดงว่าว่านกเด็กก็ต้องใช้การตรวจเลือดอย่างเดียวถึงจะรู้เพศอืม
ใช่ ใช่ใช่แต่อย่างนี้ของเราเยอะเราไม่ได้ตรวจก็รอจนกว่าจะโต
นี่ อืมครับ
แล้วให้เขาจับคู่กันเอาเองก็ค่อยค่อยไปทำพ่อแม่
ครับผม ครับ อันนี้สีสีเอ่อที่เห็นหลากหลายอย่างเช่นสีสีเหลืองในริงเน็ตนี่
ครับ
แบบนี้เขาเรียกว่า
ก็สีเหลือง
เป็นเป็นสีเหลืองเลย
เหลืองส่วนมากตลาดก็เหลืองขาว
อ๋อ ครับแล้ว
red wing pastel เรียกไปอย่างนั้นเลยแต่ว่าถ้าเราไปใช้ศัพท์เทคนิคสูงๆโอ้โหเรียกยาก
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกกัน
อืม
โอ้โหชื่อจำไม่ไหวเลย
อ๋อก็คืออาจอาจจะแบ่งย่อยเยอะพอสมควร
<laughs> ใช่ เยอะเลยแหละ
อืมหลักๆก็จะมีพวกมีมีมีหลักๆเขามีสีสี
สีพื้นๆก็คือสีของมันเหลืองขาว
ครับ
ฟ้าเทาเขียว
อืม
ขี้ม้า
อ๋อ
อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมีลวดลายเป็น
อ๋อ
red wing เป็นพาสเทลเป็นอะไรก็ โอ้โหชื่อเรียกยากอีก
อืมในริงเน็ตมีตาแดงไหมพี่
ตาแดงก็เหลืองขาวเป็นตาแดง
อ๋อเหลืองขาวเป็นตาแดงอืม
ใช่ สีเหลืองกับสีขาวนี่เป็นตาแดง
อ๋อครับผม
ธรรมชาติของมันนะไม่ใช่ว่านกแปลกอะไรนะ
อ่า
เออ
อ๋ออ๋อเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอ๋อ
มันเป็นธรรมชาติของมัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นนกแปลกอะไรหรอก
ครับอืมเหลืองขาวไว้เป็นตาแดง
ครับ
ก็เป็นนกที่เขาเรียกว่าเอ่อมีความน่ารักแล้วก็เอ่อ
ใช่ สีสันมันเยอะ
อ่าสิ
สีสันสวย
ครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่
ไม่ดัง เสียงไม่ดังไม่เหมือน
อืม
sun conure
อ่าถ้าถ้าพี่เลี้ยง sun conure ขนาดนี้ผมว่า
ตาย
เสียง <laughs> เสียงเสียงน่าจะ
คือถ้าเดินเนี่ยมันร้องมาเป็นเป็นระนาบมาเลยเป็นเป็นปี่พาทย์มาเลย
อ่าอ่าอ่า ครับครับผม อ่าแต่นี่พอเวลาเราเดินดูเขาก็ร้องตามธรรมชาติของเขาบางทีเขาก็อยู่เงียบๆอืมครับผม
ครับ ไม่ไม่เป็นนกที่ตื่นมาก ไม่ร้องโวยวายมาก
ครับ
เลี้ยงสบายสบาย
คือในในกลุ่มลิงเน็ตเราก็สามารถเลี้ยงเป็นนกเชือกได้ไหมพี่
เลี้ยงได้ครับเขาก็เป็นเลี้ยงนกเชื่องเลี้ยงตั้งแต่เล็กนะเขาก็บินเกาะเหมือน
อืมครับ
sun conure อะไรเลย
อืม
ฉลาด
ครับผม
เขาก็ฉลาดอยู่
ครับอ่าก็เป็นอีกอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์เนี้ยไม่ ไม่ผิดกฎหมายไม่ติดพรบด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ ไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยไม่ติดอะไรทั้งหมด
อ่า
ง่าย
เผื่อคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็ถ้าไม่ชอบนกเสียงดังอย่าง sun conure ก็สามารถมอง ringneck ได้
ใช่
ความสวยงามไม่ต่างกันอันนี้เป็น
สวยงามนกสีเยอะ
ครับ
คือ sun conure จุดเสียเขาคือเป็นนกสีเดียว
อ่าใช่ครับ
มันก็คือสีนั้นแหละ
ครับ
แต่มันเป็นนกที่ฉลาดน่ารักขี้อ้อนแต่ลิงเน็กมันก็ฉลาดน่ารักขี้อ้อนเหมือนกันถ้าเราเลี้ยงแต่ลูกป้อน
อืม อืม ครับ
และจุดเด่นของมันก็คือลักษณะรูปร่างมันสง่าสวย
อืม
ขนหางที่ยาวอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็สีมันเยอะมาก
ครับผม
คือซื้อไม่ตังหมดก่อนสีอะ
<laughs> ก็คือถ้าถ้าจะซื้อ
ซื้อ ตังเราเอาหมดก่อนที่จะซื้อ
ถ้าจะซื้อทุกสีเนี่ยก็คือตังตังไม่พอซื้อ
ก็ใช่ ตังไม่พอซื้อ
อ่าครับผมต้องต้อง
ไม่ใช่ว่าคนอื่นนะว่าเราเองนะ
อ่า ต้องเลือกซื้อเฉพาะสีที่เราชอบอืมแต่ถ้า
ซื้อซื้อจนเมียเมียบ่นอ่ะ
ครับผม
ยังไม่ครบ
อ๋อ
<laughs>
อ่าก็เป็นเป็นอีกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่พี่พี่ทำอยู่แล้วก็เลี้ยงอยู่แล้วก็หลงรักนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
อ่าอันนี้แนะแนะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมีนกอันนี้เขาเรียกไซส์ขนาดกลางหรือว่าไซส์เล็ก
อ่าไป เพื่อ ขนาดปากขอขนาดกลาง
ขนาดกลางอ่า
ใครที่เลี้ยงหงส์หยกแล้วอยากจะขยับ
อ่าลอง
ลอง
อ่าลองพิจารณาดูสำหรับคนที่ไม่ต้องการนกเสียงดัง
แล้วราคามันก็ไม่ได้เวอร์มาก
ก็ ringneck อืมครับผม
หลักพันก็มีสีพื้นๆเราก็เล่นได้แล้ว
อ่า ครับ
สามสี่พันบาทลูกมันเล็กๆก็เริ่มเลี้ยงได้
อืม ครับผม
ไม่ใช่ราคาแบบน่ากลัวจนแบบ
อืม
ยกเว้นสีที่เขาสูงๆเป็นแสนนะ
อันนั้นก็อ่าครับ
อันนั้นเรา เราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาเพราะเราก็ไม่ไม่มีปัญญาเหมือนกัน
ครับผม อืมใช่ครับเอาเอาก็คือสีไหนก็มีความน่ารักอยู่แล้วอ่าก็เรียกว่า
ครับ
ringneck เหมือนกัน
ลิงเน็กเหมือนกันใช่มันก็เหมือนหงส์หยกเราฮะ
ขึ้นอยู่กับสีเท่านั้นเอง ครับผม
ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเขาก็มีหลักแสนก็มี
ก็มีใช่อ่าใช่ครับ
นกระดับเทพเขาอะ
อ่า
ลิงเน็กก็มีเหมือนกัน
ครับผม
พื้นๆก็หลักพันแต่ถ้าระดับเทพสีแปลกสวยงดงามนกนอกนั้นก็เป็นแสน
ครับ อืม ครับ
อันนั้นก็ต้องสวยมาก
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูอ่าหงส์หยกกันต่อครับผม
หงส์หยก ใช่
อ่าอันนี้ก็มาอยู่ในโรงเรือนของนกหงส์หยกสายพันธุ์อังกฤษกับสายพันธุ์ฮอลแลนด์
ครับ
อ่า
ก็เป็นอังกฤษ
ครับผม
หลักๆเลยเดิมเนี่ยเป็นอังกฤษหมดเลย
เป็นอังกฤษหมดเลยในในนี้
เจ็ดร้อยคู่
เจ็ดร้อยคู่
อังกฤษทั้งหมด
อังกฤษทั้งหมด
ครับ
แต่ด้วยกับอ่า
ตอนน้ำท่วมเนี่ย ตายเกือบหมด
ครับผม
คือน้ำท่วมแล้วมันน้ำท่วมไม่เท่าไหร่เพราะไม่ถึงตัวนกฮะแต่พอท่วมแล้วมันขังน้ำมันก็เน่า
อ่า อ๋อครับผม
แล้วน้ำเน่าเสร็จ พอดีช่วงหนาวอีก
อืมก็
แล้วเราเราเข้ามาดูแลไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำมันท่วมก็ต้องอาศัยลูกน้องเขา
ครับ
พายเรือเอาเอาอ่างน้ำเข้ามาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารอาทิตย์หนึ่งก็เข้ามาทีหนึ่ง
อ่า โอ้แสดงน้ำท่วมเป็นเป็น
เป็นเดือนฮะ
หลายสัปเป็นเดือน
เป็นเดือน
โอ้โห นกเจ็ดร้อยคู่เราเราก็ไม่มีที่ที่จะย้ายเขาก็ต้องอยู่แบบนี้
มันย้ายไม่มันมันย้ายไม่ได้เลยมันไม่รู้จะย้ายยังไงก็ต้องให้เขาอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเอาอาหารเอาน้ำมาช่วยเขา
อ่า ครับผม ครับ เอาน้ำอะไรมามาเปลี่ยนให้เขาอ่า
แล้วมันไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้อะไรเลย
ครับก็บวกกับข้างล่างเป็นน้ำและอากาศที่หนาวอีก
คือ เน่า อากาศหนาวด้วย
ก็ ก็เลยทำให้
เสียหายเยอะ
เกิดความเสียหายจากเจ็ดร้อยคู่ก็จะเหลือแค่เป็นบางส่วน
เสียหายเยอะเลยครับ ประมาณร้อย
ครับผม
เหลือประมาณสักร้อยเดียว
ครับที่ที่เป็นตัวที่แข็งแกร่งผ่านพ้น
ครับ ที่ที่
ผ่านผ่านพ้นวิกฤตมาได้
ใช่เหลือแต่ตัวที่แข็งแกร่ง
อ่า ครับผมก็ บางตัวตัวสวยๆก็ต้องบอกกันตามความเป็นจริงว่าตัวสวยๆก็ตายกันไปเยอะ
ตายตายเยอะครับ
ครับผม
ตายเกือบหมด
ครับ
พวกนี้มันเหลือลูกที่มันล็อกกระดอกกระแดกมานะ
อ่าครับผมอ่า
ที่นี่ที่อยู่นี่เหลือเป็นลูกกระดอกตัวที่มันโอ้โหแบบสวยๆเราตายหมดอ่ะ
ครับ ซึ่งตอนนั้นก็คือพี่ก็เหมือนกับ ดูดูมาตัวไหนสวยตัวไหนชอบก็ซื้อซื้อมาซื้อมา
ใช่ ดูในเฟซดูในอะไรเห็นเขาลงขายแล้วก็ซื้อ
ครับผม ครับ แล้วเจ็ดร้อยคู่ที่พี่เลี้ยงก็คือเลี้ยง
ครับ
เพราะความชอบความสวยงาม
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ขายหรือว่าอะไร
ชอบ ไม่ได้ไม่ได้ขายเป็นทางการแต่ว่าจะบอกว่าไม่ขายก็ไม่ใช่คือน้องๆเขามาแบ่ง
ก็มีบ้างอ่าครับผมแต่เราก็ไม่ได้แบบเปิดตัวขายแบบจริงจัง
อ่าแต่ ใช่ ใช่แต่เราไม่ได้เปิดตัวขายแบบเป็นหน้าร้านหรือหน้าเพจ
ครับ ครับ
ลงขายอะไรจริงจังนอกจากว่าเอาอย่างคนมารู้จัก
อ่า
ที่เอาคู่นี้อะไรเงี้ยอะไรเอาได้
อืมก็ขอแบ่ง แล้วตอนนี้ตอนนี้ที่ที่บางคู่ที่ทำอยู่อันนี้เขายังมีไข่มีลูกให้ให้ไหม
ครับ มีครับยังมีไข่มีลูกอยู่
อ๋อครับผม
อ่า ยังมีไข่มีลูกอยู่นี่นี่ก็ลงรังอยู่
อืม
ที่มีไข่มีลูกก็จะมีไอ้อย่างเงี้ย
อ๋อก็จะมีสัญลักษณ์เอาไว้
คือใช่ก็จะทำให้เรารู้ว่า มีไข่มีลูกก็จะให้ข้าวมาก
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ยลงรังอยู่เนี่ยลูกเขา
อ่า ครับผม
ถ้าติดลูกน้องก็จะรู้เลยว่าถ้าเราเราแต่ว่าเวลาเช็คไข่เช็คลูกเราไม่ให้ใครยุ่งนะ พี่ต้องเข้ามาทำเอง
อ๋อ
ลูกน้องเขามีหน้าที่ทำความสะอาด
ให้อาหารเปลี่ยนน้ำ
ให้อาหารแต่ห้ามเปิดรัง
ครับ
เพราะว่าเนี่ยเราจะต้องเป็นคนเขียนเองหมด
อืม อ๋อ
เพราะไม่งั้นมันเช็คไม่ได้
อ่า
เช็คนกทุกอย่างไม่ได้เลยแล้วสมมุติว่าเราเข้ามาไข่ไม่มีนกไม่อยู่
ครับ
ถ้าพี่ไปเที่ยวไม่อยู่เงี้ยนกตายก็ต้อง ต้องต้องถ่ายรูป
อ๋อ
หรือต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้นะ
อ่า
เพราะไม่งั้นคือไม่ใช่ว่าเราเรื่องมากนะไม่งั้นเราเช็ค
เราจะได้เช็คได้ ครับ
เช็คนกไม่ได้
อืม อ่าครับผม ก็คือนกจำนวนเยอะเราก็เราก็ดูแลทั่วถึงทั้งหมดไม่
ใช่
ก็คืออ่าเราไม่อยู่เนี่ยคือคือลูกน้องเนี่ยก็มีหน้าที่สมมุติว่านกตายก็จะต้องเหมือนกับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปอ่าอ่าสมมุติว่าเนี่ยกรงแปดอ่าตัวนี้ตาย
ถ่ายรูปบอกเรารายงานเราให้เรารู้อ่า
เราจะมีบัญชีเขาอยู่แล้ว
อืมครับ
สมุดบัญชีเราจะมีอยู่แล้วว่า
ครับผมครับ
คู่แปดเนี่ยตัวผู้สีอะไรห่วงขาอะไร
อ๋อครับผม
ตายปุ๊บเขาก็ต้องวางแล้วก็ถ่ายรูปโอเคแล้วก็ทิ้งได้
อ่า อ่าครับ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
<laughs> ส่วนรังไข่อะไรเนี่ยห้ามเปิด
ครับ
เราจะเป็นคนเปิดคนเดียว
ครับผม อืม
เนี่ย เราเปิดแล้วเราก็เช็คไว้ว่าไข่แปดสิบ
อ่า ไข่อ่า
สิบสองเมษา
ครับผม
สิบสี่ สิบหก สิบแปด
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็จะทำเอง
อ๋ออันนี้ก็เป็น
อย่างเงี้ยลูกน้องห้ามทำ
ครับ
ครับ
อืม
เนี่ยลูกน้องห้ามยุ่ง
ครับผม
เนี่ยลูกลูก
อ๋ออันนี้ก็เป็นลูกนก
ใช่ก็ก็
ครับ
ห้ามยุ่ง
ครับ ก็คือทุกทุกกรงที่มีอยู่พี่ก็จะเป็นคนจัดการเองในเรื่องของ
ใช่ ทำเองถ้าถ้าบริหารจัดการลูกนกเนี่ยเราจะต้องทำเองไข่นก
อ่า ในเรื่องของ
เนี่ย
อืม
เราต้องจดเอง
ครับ
แล้วก็เขียนในไข่
ครับผมแล้วแบบนี้ลูกที่เกิดมาพี่ใส่ห่วงขาด้วยไหมสำหรับนกอังกฤษ
โอ้โหแต่ก็ตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยใส่
ครับ
ทำ ทำเป็นชาร์ตเลยว่า
อ๋อก็มีประวัติของเขา
นกสายนี่เราซื้อจากใคร
อ่าครับผม
พอตั้งแต่น้ำท่วมเละเทะมาเนี่ย
ก็ก็ก็อาจจะไม่ค่อยได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเริ่มใหม่
ได้ดูแลเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องเริ่มใหม่เดี๋ยวต้องให้มันมันตั้งหลักได้แล้วเริ่มใหม่
อ่า ครับผม ครับ แล้ว อนาคตข้างหน้าเนี่ยน้ำน้ำจะกลับมาท่วมอีกไหมครับ
คือถ้าเขาไม่ไม่บริหารผิดพลาดไม่ท่วมหรอกครับ
อ๋อ
คือถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะ
อ่า
ก็ไม่ไม่ไม่ท่วม
ที่ผ่านมาตั้งตั้งแต่พี่เลี้ยงนกมาเนี่ยก็คือเกิดน้ำท่วมแค่ครั้งเดียว
ใช่
อ๋อ
แฟรงเกิลนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอ่าอังกฤษเหมือนกัน
อังกฤษทั้งนั้น
อืม อ่าอันนี้ก็เป็นในโซนของ
อังกฤษ
นกหงส์หยกสายพันธุ์อังกฤษ
ใช่
หรือหลายๆคนอาจจะเรียกติดติดปากว่าสายประกวดอ่า อันนี้ก็มีทั้งนกที่กำลังไข่มีทั้งนกที่มีมีลูก
ครับ
เลี้ยงลูกอยู่ ยังไงเดี๋ยวให้พี่ได้เอ่อพูด เชิญชวนคน คนเลี้ยงนกหรือว่าพูดเป็นกำลังใจสำหรับบางคนอาจจะเกิดความท้อแท้ในการเลี้ยงเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยค่า ค่านกกับค่าอาหารค่อนข้างที่จะ เอ่อสวนทางกัน
ก็ ก็ต้องบอกพวกเราทุกคน นะครับว่าเริ่มเลยเนี่ยมันต้องต้องรักก่อน
ครับ
แล้วรักแล้ว คนคนบางคนมันอาจจะไม่เหมือนกันคือความพร้อมบางคนรักนกก็จริงแต่ความพร้อมทางด้านการเงินหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ก็ก็ต้องขอเป็นกำลังใจ
ครับผม
นะครับ ว่าเราเข้าใจว่าตอนนี้ราคานกกับค่าอาหารค่าอะไรมันมันไม่ balance กัน
อ่าใช่ครับ
ราคานกถูกแต่ค่าข้าวนกค่าอุปกรณ์อะไรมันขึ้นหมด
กับ แพงหมดครับ
ตอนนี้ที่เหลือเลี้ยงอยู่อ่ะก็แทบจะจะเรียกว่าต้องรักจริงๆ
อ่าครับผม
ไม่ นอกจากนั้นขายหมดแล้วกงเกิงก็ขายหมดแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ก็ก็ต่อไปก็มันจะเป็นวัฏจักรแหละ
ใช่ครับผม
นกอ่ะมันจะมีขึ้นมีลงเสมอ
อ่ามีขึ้นมีลงครับอ่า
ก็ขอให้ ตอนช่วงที่มันเป็นอะไรเงี้ยก็ขอให้เลี้ยงเท่าที่จำเป็นก่อน
ครับผม
ให้ปริมาณน้อยก่อนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายเรานะสำหรับคนที่ไม่ไหว
ครับ อืมครับผม อ่า ครับผม
ไม่ไม่ได้ดูถูกกัน
อ่า ครับผม
แต่คนที่ไหวเนี่ยมันไม่ต้องห่วงหรอก
ใช่ครับ
มันเลี้ยงได้ตลอด
อืม ครับผม
ข้าวจะแพงจะถูกนกจะแพงจะถูกก็เลี้ยงอยู่แล้ว
มาไปได้ อ่า ครับ
แต่สำหรับคนที่ยังไม่ไหวยังไม่พร้อมแต่ยังมีใจรักนกก็คือว่าเอาคัดตัวที่เราชอบ
ครับ อืม อืม ลดปริมาณลงอ่า
ลดปริมาณลงก่อนรักเอาตัวที่รักตัวที่ชอบ
ครับผม
แล้วแล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราค่อยขยายใหม่
อืมครับผมอืม
นะครับเป็นกำลังใจทุกคน
ครับผม อ่า ก็เหมือนพวกเรานะครับ ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงนก
<laughs> ครับ ครับ
ก็ทั่วทั้งประเทศไทยเลย แล้วสำหรับในจังหวัดอ่างทอง ใครอยากให้ที่นี่มีสถานที่ดีๆสำหรับคนรักนกไม่ว่าจะเป็นนกเชื่อง นกบินอิสระนะครับ หรืออยากให้มี การจัดงานประกวดที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าอยากให้มีอยากให้มีนะครับ พี่ยูจะได้เริ่มโครงการที่คิดไว้นะครับ จะได้เขาเรียกว่าปรับปรุงสถานที่ตรงนี้ เพื่อคนรักนกจะได้มีสถานที่มารวมตัวกัน มาพบปะพูดคุยมาแลกเปลี่ยนมาทำการซื้อขาย ฟรีใช่ไหมพี่
ตามสบายเลยครับไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่าครับ ครับผม
แต่เราต้องมาช่วยกันบริหารจัดการเราเองนะ
อ่าครับผม เราต้อง มาช่วยกันผมเชื่อว่าคนเลี้ยงนกทุกคนเนี่ยก็คือเอ่อเป็นคนที่
ครับ
มีจิตใจดี เรามาช่วยกันบริหาร เรามาช่วยกันทำให้ โครงการแบบนี้เกิดขึ้นนะผมก็ผม
ครับ
ภาวนานะผมอยากให้มีขึ้น จริงๆก็อยากให้มีแบบพื้นที่แบบนี้ในจังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ได้
<laughs> ถ้าพี่ไปอยู่ฉะเชิงเทรานี่ผมจะยินดีมาก
ไม่ไกลมาได้มาเที่ยวได้ตลอด
ครับ ครับผมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ยังไงพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วมาแน่นอนนะครับ จะมาร่วมสร้างมิตรภาพสร้างความสุขนะครับ ให้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง วันนี้เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างคนเลี้ยงนกด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่ยูมากๆนะครับวันนี้เปิดฟาร์มแล้วก็ได้มา
ครับยินดีครับยินดี
พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ
รายการแรกเลยเนี่ย
ครับผม <laughs> ตื่นเต้นครับผมแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะครับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงนกทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ วันนี้ต้องขอจากลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ